สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บีปลูกผักชวนเพื่อนๆมาตัดผักบุ้งกันนะคะ ก่อนอื่นบีต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ ต้นหอมในตะกร้าที่บีปลูกเอาไว้วันนั้น สวยงามมากๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาช่วยตัดผักบุ้งกันค่ะ เช้าๆเดินตลาดในบ้านค่ะ บีจะใช้วิธีการตัดนะคะ เพราะว่าครั้งต่อไปเขาก็จะแตกยอดให้เราได้กินเรื่อยๆค่ะ ปลูกครั้งเดียวคุ้มเลยค่ะผักบุ้ง เดี๋ยวตัดผักบุ้งเสร็จแล้วบีพาเพื่อนๆไปดูอะไรค่ะ ได้ทำการปลูกต้นมะเขือไว้บนต้นมะพร้าวที่ได้ทำการโค่นเอาไว้ ช่วงนี้ผักบุ้งขึ้นเยอะค่ะ กินแต่ผักบุ้งทุกวันช่วยบำรุงสายตาได้นะคะ ได้แล้วค่ะ ได้มา1ตะกร้า ตลาดสดในบ้านค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆมาดูต้นมะเขือกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นมะพร้าวที่ได้ทำการโค่นเอาไว้นานแล้วค่ะ เขาจะผุก ตรงนี้ก็จะใส่ดินลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอาต้นมะเขือลงปลูกค่ะ การเจริญเติบโตของเขาสวยค่ะ การทำการเกษตร การปลูกผักกินเอง ไม่มีหลักสูตรตายตัวนะคะ สามารถดัดแปลงกันได้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นต้นมะเขือเปราะค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ